ศรีลังกา ประเทศที่เต็มไปด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันน่าสนใจมากมายที่เป็นมรดกโลก และยังเสริมสร้างทัศนียภาพรอบทิศทางที่สวยงามได้อย่างยิ่ง ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปชมสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อย่างปราสาทหินโบราณสิริกิยา และพระราชวังลอยฟ้า รวมถึงสถานที่อนุสรณ์สถานเมืองคนบาปด้วยค่ะ สิริกิยา พระราชวังลอยฟ้าและอนุสรณ์สถานเมืองคนบาป คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ศรีลังกาเป็นประเทศที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวอย่างมากเลยทีเดียว ปราสาทหินโบราณแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยหินปลักภูเขาไฟ ที่มีความสูงประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เมตร ตั้งอยู่ในอำเภอมาตะเล จังหวัดกลาง ตอนกลางของประเทศศรีลังกา ที่นี่ถูกสร้างขึ้นราวๆ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อน มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการและปราสาทโบราณ รายล้อมด้วยสวนหย่อม และระบบชลประทาน วัง ฟลอเต้นรำ และสถาปัตยกรรมหรูหรา คาดว่าใช้เวลาสร้างทั้งสิ้น เจ็ด ปีด้วยฝีมือมนุษย์ทั้งหมดที่มีพื้นที่ราวเกือบ ห้าพันหกร้อย ตารางเมตร โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังโบราณที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก และในปัจจุบันได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งในศรีลังกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ประวัติและความเป็นมาในอดีตนั้น สิริกิยาเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเป็นที่ตั้งของปราสาทหินลอยฟ้า อันเป็นหนึ่งในโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในประเทศ และมันยังเคยเป็นที่ตั้งที่อาศัยของมนุษย์ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยังมีหลักฐานที่ชัดเจนที่บ่งบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตกาล โดยพระเจ้ากาชัยพะที่หนึ่ง แห่งราชวงศ์โมริยะ ซึ่งเป็นชาวสิงหล เขากำหนดให้ป้อมปราการแห่งนี้ เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรชาวสิงหล จนกระทั่งบัลลังก์ของพระเจ้ากาชัยพะ ถูกโค่นล้มไปเมื่อปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยเก้าสิบห้า ในศตวรรษที่ ห้า หลังยุคพระเจ้ากาชัยพะ ราชวงศ์ก็มีทั้งยุครุ่งเรืองและล่มสลาย โชคชะตาของราชวงศ์เป็นไปตามการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจกันเองในราชวงศ์ โดยมีกษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งมีพระโอรสอยู่สองพระองค์ ระหว่างพระโอรสทั้งสอง เกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันขึ้น โดยพระโอรสองค์สุดท้องได้ไปทำการปิตุฆาตพระบิดาของตัวเอง และกำลังจะขึ้นครองราชย์แทน แต่กลับหนีพระโอรสองค์โตผู้เป็นพี่ชาย เพราะกลัวว่าพี่ชายจะมาเพื่อล้างแค้นให้กับผู้เป็นพ่อ จึงได้ทำการสร้างพระราชวังลอยฟ้าสิกิริยาขึ้นมาและสร้างอยู่บนที่สูงเพื่อป้องกันข้าศึกเข้ามาทำร้าย แต่ท้ายที่สุดแล้ว เพราะความสำนึกในบาปกรรมที่ทำกับพระบิดา พระโอรสองค์สุดท้องจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง ที่นี่จึงกลายเป็นที่มาของชื่อเมืองคนบาป อีกชื่อหนึ่งของปราสาทหินลอยฟ้านั่นเองค่ะ พระราชวังสิกิริยาถูกสร้างให้เป็นทั้งป้อมปราการและและปราสาทในคราวเดียวกัน โดยสร้างจากแท่งก้อนหินที่มีความสูงเกือบ สองร้อย เมตร ในอดีตก้อนหินก้อนนี้ออกแบบมาให้เป็นรูปของสิงโต แม้ว่าในปัจจุบัน จะเหลือชิ้นส่วนความเป็นสิงโตเพียงแค่เท้าขนาดยักษ์หนึ่งคู่เท่านั้น แต่ก็ยังคงไม่อาจทำลายความน่าเกรงขามของสถานที่แห่งนี้ได้ ป้อมปราการที่ออกแบบผังเมืองพิเศษ โดยมีคูน้ำอยู่ล้อมรอบพระราชวัง ที่มีกว้างประมาณ สิบ เมตร ล้อมรอบทั้งสี่ด้านของพระราชวัง แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผ่านกำแพงพระราชวังเข้าไปมาจะพบสวนสนามขนาดใหญ่สองสระ ที่นี่เป็นที่ทรงพระสำราญสรงน้ำกับเหล่าพระมเหสีและนางสนม จากนั้นเข้าสู่อุทยานอันงดงาม มีทั้งน้ำพุ น้ำตก สวนดอกไม้ เดินต่อไปจะพบกับก้อนหินขนาดใหญ่มีแท่นที่ประทับพักผ่อนของกษัตริย์ใต้เพิงหิน มีบันไดทางขึ้นระหว่างซอกหินขนาดใหญ่ ขึ้นไปยังระเบียงหน้าผาของภูเขาสีคิริยา ทางเดินขึ้นชมพระราชวังสิคิริยาสามารถเดินขึ้นบันไดวนทำด้วยเหล็ก ขึ้นไปอีกประมาณ สามสิบ ขั้นจะถึงหลืบถ้ำเล็กๆที่มีความยาวราว หก เมตร มีภาพเขียนสีเฟรสโกของเหล่านางอัปสรอันเลื่องลือ ภาพเขียนจะเขียนเป็นคู่คู่ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ที่ว่าเป็นรูปทางอัปสรเพราะมีอุณาโลมอยู่ระหว่างคิ้วตรงหน้าผากวาดเพียงครึ่งตัว ตัวเจ้านายนุ่งผ้าแต่ไม่สวมเสื้อ ส่วนบริวารหรือคนรับใช้จะสวมเสื้อหนาเจ้านายจะถือดอกไม้ บริวารจะถือถาดใส่ดอกไม้ มีท่าทางกำลังจะไปบูชาพระหรือเทพยดา ภาพยังคงสีสดใสมาก แม้จะผ่านมาเป็นเวลาร่วม หนึ่งพันห้าร้อย มาแล้ว ภาพเขียนเหล่านี้ มีความคล้ายคลึงกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ถ้ำอชันตาทางภาคใต้ของอินเดียมาก จึงทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์ ที่มีความเก่าแก่มากที่สุดในประเทศอีกด้วย การค้นพบปราสาทหินลอยฟ้าแห่งนี้ หลังจากที่มันถูกทอดทิ้งเป็นเมืองร้างนานนับศตวรรษ ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุมเป็นป่ารกชัฏ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาชนิด ล่วงมาจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า พันเอกเบสฟอร์เบส นายทหารอังกฤษ ได้เป็นผู้ค้นพบความลับในป่าลึก เขาได้บันทึกถึงสภาพแวดล้อมของสิกิริยาไว้อย่างละเอียด แต่ก็ไม่สามารถคลำทางไปจนถึงยอดของสิกิริยา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นายอดัมและนายเบเล ร่วมกับชาวพื้นเมืองสองคนปีนเขาขึ้นไปสำรวจพบภาพจิตรกรรม ชุดแรกที่น่าสนใจคือ รูปของสิงโต ซึ่งเป็นภาพที่สำคัญและมีความสำคัญต่อศิลปะและประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด นายเดวิสค้นพบภาพเพิ่มเติมทางด้านทิศตะวันตก และต่อมาบัตเล่ก็ค้นพบทางขึ้นทางด้านทิศตะวันตกซึ่งถูกปิดด้วยป่าทึบ และนายบัตเล่ได้พบคูน้ำและป้อมเชิงเทินที่เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังสิกิริยา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบเจ็ด นาย เอช ซี พี เบล ค้นพบทางขึ้นทางด้านทิศตะวันออกและเริ่มมีการถางป่าทึบรอบๆเขา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เซอร์วิลเลียมเกรกอรี อดีตผู้ว่าการซีลอน พบจิตรกรรมฝาผนังอีก สามสิบ ภาพ และมีการเจาะผนังหินเพื่อสร้างสะพานเหล็กลอยฟ้าเชื่อมเป็นทางเดิน จิตรกรรมผนังถ้ำอันเลิศเลอ พร้อมกับการลงรายละเอียดของงานแกะสลัก ภาพวาดบนผนังภูเขาหินที่สีกิริยาเป็นรูปหญิงงามที่กำลังเต้นรำ และถวายเครื่องสักการะซึ่งเชื่อว่าเป็นนางอัปสร นักนาฏศิลป์บนสวงวันตามตำนานเทพนิยายแห่งอินเดีย ภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปะ และเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ภาพสิงโตที่อยู่ด้านหน้าผาเป็นสิงโตครึ่งตัวในท่าหมอบคลานและหันหน้าไปทางทิศเหนือ และมีพระแท่นประทับที่ด้านทิศตะวันออก ที่ใช้เป็นสถานที่ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ และพิธีทางศาสนา และที่ที่ประชาชนสามารถเข้าเฝ้าได้ สถานที่นี้จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วย ความลึกลับทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งการศึกษาที่มีความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์และศิลปะของพื้นที่อีกด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ